น้องฟรีนน้องเบกกี้จุดเริ่มต้นของพี่ก็คืออ่ะช่วงนั้นนะพี่ทำช่องแอปแดงช่องแอปแดงของพี่ก็จะทำเกี่ยวกับซีรีส์หญิงรักหญิงอยู่แล้วหนังด้วยนะมีหนังต่างประเทศมี spoil หนังมี recap หนัง recap ซีรีส์ไทยอ่ะมันไม่มีเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่มีซีรีส์ไทยเนาะก็เลยเป็นต่างชาติหมดช่องพี่จะเป็นช่องยูริอยู่แล้วตั้งแต่ต้นทำมาได้ประมาณสักปี2ปีนี่แหละก็มา มีโปรเจกต์ของ Idol Factory เป็นคู่แรกคู่หลักที่เป็นแบบว่าซีรีส์ยูริจริงจังที่เป็นคู่หลักคู่แรกๆก็คือน้องฟรีน้องเบกกี้และมาจากนิยายทุกคน GAP The Series เนี่ยมาจากนิยาย GAP ทฤษฎีสีชมพูจังหวะนั้นพี่แบบดีใจมากแบบดีใจมากๆที่มีซีรีส์แบบเต็มเรื่องที่เป็นยูริอ่ะและเป็นคู่หลักอย่างเงี้ยสักทีเพราะว่าเรารีวิวของต่างชาติมาโดยตลอดแบบเมื่อไหร่มันจะมีวันนั้นว่าแล้วก็มันไม่มีสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบดีใจมากพี่ก็เลยทำคลิปว่านี่นะคะเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์นี้แล้วอะไรเงี้ยแบบจำได้เลยมันเป็นคลิปเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมก่อนดู GAP ทฤษฎีสีชมพูเตรียมพร้อมก่อนดูในที่นี้ก็คือพี่ก็ไปหามาว่าเรื่องย่อเป็นยังไง background เป็นยังไง character คุณสามเป็นยังไงน้องม่อนเป็นยังไงและในเรื่องจะมีเพื่อนๆอีก3คน character เป็นยังไงอะไรเงี้ยไปหาอ่านนิยายมาแล้วก็มาย่อๆให้เพื่อนฟังทำเป็นคลิปนั้นคลิปหนึ่งจนนักเขียนอ่ะเขาก็แชร์คลิปพี่ไปลงในเพจของเขาว่าแบบเตรียมพร้อมก่อนดูเนี้ยแบบ มันรู้สึกดีใจมากเลยอ่ะตอนนั้นเนี่ยคือจุดเริ่มต้นสำหรับคู่น้องฟรีนน้องเบกกี้ที่ติดตามเลยแล้วพี่ก็รอว่าซีรีส์เมื่อไหร่จะฉายหน้ารอเขาเปิดกล้องคือติดตามตั้งแต่เขาแบบ fitting ชุดถ่ายรูปสำหรับทำ ad banner โปรโมทอะไรเงี้ยและเป็นชุดสีชมพูคือรอมากพอเขาเปิดกล้องก็คือติดตามว่าอุ้ยเขาเปิดกล้องแล้วนะเขากำลังจะฉายแล้วนะอะไรเงี้ยจนผ่านมาประมาณเกือบปีก็ on air ตอนที่1พอ on air ตอนที่1ก็ทำ react เว้ยก็แบบชอบก็คือดูทำ react เรื่อยมาจนครบอะไรเงี้ยก็ได้เพื่อนได้อะไรมาเม้ามอยกันตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่ happy มากกับการมีซีรีส์ยูริไทยอ่ะที่เป็นแบบว่าเต็มเรื่องเรื่องแรกๆคือน้องอ่ะจริงๆน้องเคยเล่นคู่กันมาแล้วนะแต่ว่าเป็นคู่แบบไม่ได้เป็นคู่หลักคือเล่นในซีรีส์ BL อ่ะมาแล้วในค่ายนี่แหละในของค่ายเขานี่แหละแต่ว่าเขาเป็นอีกคู่รองๆอะไรเงี้ยยังไม่ได้เป็นคู่หลักแต่เรื่องเนี้ยเป็นคู่หลักก็แบบดีใจมากแล้วก็เป็น moment ที่แบบว่าได้เพื่อนๆมาเยอะเลยที่ว่าชอบน้องฟรีนน้องเบกกี้เหมือนกันนั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วน้องฟรีน่ะจริงๆน้องเคยเล่น MV เป็นนางเอก MV มาก่อนด้วยนะพี่เคยเห็นแล้วพี่ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ติดตามมาเลยตั้งแต่นั้นพอซีรีส์จบก็มีหนังพี่ก็ไปดูนะพี่ก็ไปดูวันแรกที่หนังเข้าโรงเลยแบบมาซื้อบัตรเองอะไรเองเลยก็ไปดูหนังน้องฟรีน้องเบกกี้ก็ไปดูซีรีส์มาใหม่ก็ดูก็ติดตามตลอดอะไรเงี้ยคือชอบ